สบายดีสบายดีลสบายดีเด้อเสยเสร็จอย่งเสือน้อยเอาปั๊บเสื้น้อยที่น้อยประสิแต่น้ปั้นเสื้น้อยอย่าเบิกจัจมาติตาตำกันเล้ว่ิเป็นอะไก่กับเคยเห็นเคยเห็นเป็นมลกเป็นแทะแท้บ่อเอาทเอาโซ่ะปาไปไหมป่าเรานมาจากซิปันเป็นบ่อปั้นดินน้ำมันดี๋ยจัดินน้ำมันซื้อบ้านซื้อมือหกะถิ่นอาไรกิ่นน่อยนะปั้นยังบเป็นไหนกมย่งไมาน เอออย่างนั้นเลยบันี้เบื้องสอยขอเดเเลไปั้นมัเลยจะปั้นจะจีปั้นยังปั้น e มดปั้นอะเขาปั้นมัเลย p p e มันก็ปั้นมันมันกอละว่ายังปั้นบเป็นสําเจ้าเอออยากกินทําทีปั้นปะอยากได้ยูอยากได้ดินมันนะแต่ว่ายังปั้นบมเป็นแ่ันบ่เอาสเจ้าเห็นบเป็นล้วไปล้วแต่จริงดิปั้นมันเบิดแล้วมันมีสองมัสบายดีเด้อสบายดีันขาสุดโต่งสวยเอา เระดาะนอีกดอกแม่เดี๋ยวคอยเห็นดูไวเอาเนี่ยอืมยีงนามนอี่นี่อ้หูเยี่ยมมากว่าเสิอเสียอยู่บ่เสือนะแม่ขังไว้ใหญ่โอเคเดี๋ยวเอาเป็นซ้อง a ป p ล e คอนเ็นแ,บบปแอป p p เห็นไหม

Hey, hey, apple, boy. Mm -hmm. hey, apple. hey, boy. Okay, hey, well, hey, uh. 就这样。 เรียแล้วแล้วไปลแล้วเนี่ยปั่นคุยเลยันยปันอันนี้ง่เลยปั่นอันนี้จะปันลนี่จะปันนะเรีเลย อะไรสับหนีสจใจเฮ้ยปั่นเป็นโต๊ะซัดยังเขาเอ<ไ>ป,ป็นไงดอกเากสารปีปลายพ่ออลไรลูกสบ,บายดีสบ,บายดีตอนคำเด้อสบ,บายดีลุงป,ป่าวอาสบ,บายดีน้าเป่าหน้าสาวสบายดีโมดทุกคนบว่าจะอยู่ภายในแต่ต่างประเทศมาพบพอกับซอมติดน้อยร้อยลีลาหนึ่งเข่าทุนเจ้าคอยหนึ่งเข่าอยู่นี่นะเข่ากำลังอายนั่งฟังหัดเข่าอันนี้หมอหมอคอนสีต้มวาย ว่าทางวัดเขาหอยซุกก้อนเราก็จากีต้มเงอยียบน้าประเภทอะไรหมูกระดูกหมูขอ่อยต้มอยู่หม้อไฟไฟอยู่เท,งทงิงเฮือนพวกมันบ่ทันกันเด็ก็เลยต้มอ,อยู่เทิงน้ำมีนเลยอยู่รูปนหนึ่งเขากับสีต้มวายก่อยเตออมวายใส่ก,กระดูกหมูทุเจ้าวายฟัข่อยซอมาห้ยั้งแต้สามมือหลังผู้สองหมัด่อยปอกใส่ตู้เย็นเป็นทีมหออแล้ว มามือนีคอยซองมึงมันยังออกเคียวๆเ,เราสองก็เลยแกงกินซะเยดายมันมทำอิด่าซีต้มวอปีกเกิดไปขึ้นมาโอ้ยาแหละกินไว้ก่อนซะปากโพ้งอยู่ตาลีนโพ้งถังหากินแต่แนวหอนหอนมือนี้อากาศก็กับปกติเย็นๆคือเ,เขาแม่เอาต้นหนักกระสุกอันนี้สก่อนสก่อนต้นหนักกระสิไปช่วย ว่ปเอาตังมานั่งก uh oh. hey huh. so ่อนเด้อข่อยจะเห็ดกินแล้วพวกเระกินข้าวกินน้ำแล้วพวกเราข่อยจะเสียกำลังอย่างกับบริสุทธิไปใส่บริสุทธิ์อย่างเนาะขำมาก็มีแต่หนึ่งข้าวล่างถั่วเห็ดกินใอ้ครัวกับลูกคือข่อยนะกินข้าวแต่เศร้ากพวกนี้กินข้าวเปียกแต่เศร้าโอ้โหเท่าปนนี้ข่อยก็ยังบริยากเพร่อข่อยกินนานๆน้ำมาเกี้ยงจอกหนึ่งผู้ใดเป็นคือข่อยบอกมากินพักพักเกือบถูกสนิทข่อยกินโอ้ยหมอ โม่คเขาวคอยจ,จิจอมเกือบเต้าใหญ่กว่าโม่ตกใจดิอันนั้นมีเอื้อยพืนหนึ่งเพื่นว่าใส่ครีมยังเด้ทาคนบริใส่ครีมได้ถุงเจ้าตะกี้นะคอยใส่ราคาคอยแพ้มาเราคอยกับเตาเลยคอยใส่เซรั่มธรรมดาเซรั่มทาหน้าธรรมดาหลังก็ใส่กันแดดสองอย่างเดียวคอยส่ง,สงห้เบิ่งเด้ออยู่สามพ่อแม่ลูกอยู่สามคน ฝดแลยที่จ้าคอเสียนะไอ้มันฝดให้กระดูกหมูข่อยอ่ะนะซุกๆุกกระขาดคอสีต้มจนมันบกไปแหละคอยยังขากเข่าคอยซุกยกเข่าข่อยดึงชันซุกคอยยังขาหอดเข่าอยู่คอยใส่พักเลยพักเลยที่มีประกาดพักบัวแล้วก๊ะอีนังตูเจ้า อ,อมไว้ใส่หมูเด้อวันนีนใส่ไกนะ่ได้อมไว้ใส่หมูแล้วก็ใส่พักพอครบปุ๊บเอ,ง,องนี่เบียร์พักหลายฝั่ขาก็เลเดิดเลเดิดมาออกใส่กันจ้ะก่อนที่ไปหม้อฝอยก่อนตัดแซ่บเลยสุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วอ,อมไว้ ใส่กระดูก,ดก,กห,นหนกม,นนเม,เม,กมูเอาไว้ใส่กระดูกหมูพี่น้องแล้วก็ใส่ซักหน่อยหนึ่งสุกแล้วได้ไปไปกินมันีิยาเขาละมาเด้อมากินน้ำปลาเด้อจ้าเด้อเอาไว้ใส่กระดูกหมูได้ดีไรตากรตากร mm. โตเฮีย จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วออมไว้ใส่กระดูกหมูใส่ผักกาดซอมแซ่บๆไปไปกินน้ำกันตุ่เจ้าออมไว้ใส่กระดูกหมูสมเจ้าสบายดีเด้อสบายดีตอนคำมามาสมเจ้ามากินข้าวล้มพลผักกาดมาดิมาดิมามาดีเราละดีกว่าท่ต้องกระเปียกยาละเลียนไว้เป็นดังคือเลียนไว้จะ ปารโปงยังเ้ยนี่แหละกระดูกว่ที่เดียวบุญธรมอะไรไม่ร,รู้ปากโกกันทันทันนมันหอกินไปหน่อยเอหตุผัอะไรไปปะ We don't.

แกใส่ตัวเย็นเป็นเขียวหวายแต่ปลว่ระซื้อมาให้มือคอนวระสองหมันแล้วมาทำแกงมันนี่ซื้อแก,สก,กงสะกดอกหมู 在公司吗？

อเย็นเลยฟนโค้งนะ ต้องนะเป็นต้องเบยไม่บอกอะไรเธอเะยอย่าไมเปิดใกล้โทรศัพท์แมวไปลูปไป๊นั่ออกเออนั่งเลยอยู่นี

慢点。 ฝากได้ตามช่องคลิปน้อยร้อยลินลาเนี่เด้อลูปป่าเอาขางแล้วปกกันไปคลิปหน่าพี่น้องตสราชนิดลาไปก่อนสวัสดี